จนมาถึงที่ วัดหนองแดงแห่งนี้ บารมีของหลวงปู่คำ ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือกแหล่งพุทธธรรม ตักกะศิลามหาสารคาม เมืองคนใจงาม ได้จำขึ้นใจ ชื่อคำธรรมดา คนเอิ้นว่าเทวดาเล่นดิน ผู้ใดที่เคยได้ยิน มาเห็นแล้วก็ต้องเลื่อมใส